เวลาที่เราตอกเสาเข็มจะรู้ได้อย่างไร ว่าต้องตอกลึกแค่ไหนถึงจะเพียงพอต่อการรับน้ำหนักตามที่วิศวกรได้ออกแบบไว้ครับ วันนี้จะพามาดูกันครับ ในการออกแบบบ้านออกแบบอาคารนะครับ ผู้ออกแบบจะคำนวณค่าความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยต่อต้นของเสาเข็มนะครับ และจะทำการเจาะทดสอบดินบริเวณที่ก่อสร้าง ว่าดินบริเวณนั้นจะต้องตอกเสาเข็มลึกประมาณกี่เมตร ถึงจะรับน้ำหนักตามที่ออกแบบไว้ได้ครับ ก่อนที่จะตอกเสาเข็มนะครับ วิศวกรจะคำนวณค่า blow count และ last ten blow มาให้ช่างและผู้ควบคุมการตอกเข็มสำหรับใช้ในการควบคุมการตอกเข็มครับ อันดับแรกมาทำความรู้จักคำว่า blow count และ last ten blow กันก่อนครับ blow count คือจำนวนครั้งของการยกลูกตุ้มที่ทำให้เสาเข็มจมลงไปในดิน หนึ่ง ฟุต last ten blow คือความลึกการจมของเสาเข็มจากการปล่อยลูกตุ้มตอก สิบ ครั้ง โดยตัวเลขทั้งสองค่านะครับ ก็จะมาจากการคำนวณตั้งแต่การออกแบบแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขที่นำมาคำนวณหลักๆ ก็จะมีค่าความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยต่อต้นของเสาเข็ม น้ำหนักลูกตุ้ม ระยะยกลูกตุ้ม น้ำหนักเสาเข็มนะครับ ค่า safety factor นะครับ ค่าคงที่ของวัสดุรองเสาเข็มเวลาตอกครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมติวิศวกรให้ค่า blow count มาอยู่ที่ สามสิบสี่ ครั้ง ค่า last ten blow มาที่ แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำการตอกกันครับ เมื่อผู้ควบคุมการตอกสังเกตเห็นว่าเสาเข็มเริ่มแน่นแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการเช็ค blow count ในตัวอย่างก็คือมากกว่า สามสิบสี่ ครั้งนะ สมมติเช็คแล้วว่าได้ สามสิบ ครั้งทำให้เสาจมลงไป หนึ่ง ฟุต อันนี้ถือว่ายังไม่ได้นะครับ ก็จะทำการตอกลงไปอีกครับ แล้วเราก็ขีดเส้นไว้ที่ระยะ หนึ่ง ฟุต แล้วก็ตอกลงไปอีก ให้มันจมลงไป หนึ่ง ฟุต ถ้าสมมติว่าใช้การตอก สามสิบแปด ครั้งแล้วจม หนึ่ง ฟุต อันนี้ถือว่าโอเคครับ เมื่อเราเช็คค่า blow count ผ่านแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการเช็ค last ten blow นะครับ ในตัวอย่างก็คือต้องน้อยกว่า แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรครับ การเช็ค last ten blow นะครับ ผู้ควบคุมก็จะให้ยกตุ้มทั้งหมด สิบ ครั้ง แล้วก็วัดความลึกที่เสาจมลงไปนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างแล้วต้องน้อยกว่า แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ สมมติว่าได้ สิบ เซนติเมตร อันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ ช่างก็จะยกตุ้มตอกอีก สิบ ครั้ง และเช็คความลึกที่เสาจมลงไปอีกรอบหนึ่งครับ สมมติว่าวัดได้ เจ็ด เซนติเมตร อันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ last ten blow น้อยกว่า แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ช่างจะรู้ได้อย่างไรว่าตอกเสาเข็มเพียงพอแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือจะเช็คค่า blow count นะครับ อย่างที่สองก็จะเช็คค่า last ten blow นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ